สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับยินดีต้อนรับสู่บุญเหลือพารวยครับ YouTube Channel บุญเหลือพารวยเราจะรวยไปด้วยกันครับท่านผู้ชม วันนี้วันที่ 22 นะครับเดือนมกราคม 2564 ครับผมเนาะมาก่อนไปฝากไว้ได้ครับท่านผู้ชมการลงทุนมีความเสี่ยงนะครับผมเนาะการลงทุนมีความเสี่ยง 100% เต็มฝากท่านผู้ชมไว้ด้วยตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์หลุดตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้าเช่นกันมาก่อนไปอีกเรื่องนึงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยครับมาสำหรับสายรูดสายวิ่งวันนี้เตรียมสมุดปากกาเลยเนาะ สายรูดสายวิ่งวันนี้เตรียมสมุดปากกาจดเลยสำหรับท่านที่ไม่มีสมุดปากกาเดี๋ยวท้ายคลิปเดี๋ยวเปิดให้แคปหน้ากระดานนะครับผมเนาะเดี๋ยวท้ายคลิปเปิดให้แคปหน้ากระดานช่วงท้ายคลิปมาสำหรับสายรูดสายวิ่งที่เตรียมสมุดปากกาอยู่แล้วมาพร้อมแล้วไปกันเลยครับท่านผู้ชมรูดวิ่งวันนี้2 3ครับผมท่านผู้ชมรูดวิ่งวันนี้2 3ครับผมเนาะน่าลงทุนครับรูดไปเลยครับท่านผู้ชม20 21 22 23 24 25สุดแต่ท่านผู้ชมครับหรือ3ครับผม30 31 32 33 34 35 36 37 38ก็สุดแต่ท่านผู้ชมครับผมเนาะรูดวิ่งวันนี้2 3 3 2ครับผมน่าลงทุนครับท่านผู้ชมมาต่อตัวเจาะของเราเลยครับท่านที่อยู่ในสายเจาะเตรียมตัวครับผมเนาะ ตัวเจาะของเราวันนี้มี0มี6มี7มี2และมี3ครับผมท่านผู้ชมตัวเจาะของเราวันนี้น่าลงทุนครับสุดแต่ท่านผู้ชมครับจะเอาไปตัดหลักหน่วยหลักร้อยไม่ว่ากันอยู่ที่แนวทางของท่านผู้ชมเองด้วยเนาะ ย้ำอีกครั้งนะครับท่านผู้ชมตัวเจาะของเราวันนี้มี0มี6มี7มี2และมี3ครับผมท่านผู้ชมน่าลงทุนครับมาต่อตัวเด่นของเราเลยครับมี6ตัววันนี้ตัวเด่นของเรามี6ตัวเช่นเดิมพร้อมแล้วไปกันเลยครับท่านผู้ชมตัวเด่นของเรามา0 5 2 6 7 2 3 2 7 1 0 7ครับผมท่านผู้ชมน่าลงทุนครับมาย้ำอีกครั้งนะครับ ตัวเด่นอีกครั้งนะครับ0 5 2 6 7 2 3 2 7 1 0 7ครับผมท่านผู้ชมมาต่อตัวรองเลยครับมี6ตัวเช่นกันพร้อมแล้วไปกันเลยครับ4 8 3 7 2 8 3ขอไปครับ6 3 5 6 1 9ครับผมท่านผู้ชมมาย้ำอีกครั้งนะครับตัวรองนะครับ4 8 3 7 2 8 6 3 5 6 1 9 นะครับผมมาตัวเบิ้ลครับผมท่านผู้ชมต่อตัวเบิ้ลเลยครับมี2ตัวมาพร้อมแล้ว7 7ครับผมตัวเบิ้ลของเราวันนี้7 7แล้วก็อีกตัว6 6ครับผมท่านผู้ชม7 7 6 6มีเปอร์เซ็นต์ครับมา3ตัววันนี้6 2 7ครับ0ขอไปครับ2 0 1ครับ6 3 7ครับ1 7 0ครับอีกครั้งนะครับ3ตัว6 2 7 2 0 1 6 3 7ครับ1 7 0ครับผมท่านผู้ชมมาต่อสายแคปเตรียมตัวครับ capture ครับผม โอเคครับ ก่อนจากกันวันนี้ฝากท่านผู้ชมไว้ด้วยเนาะการลงทุนมีความเสี่ยงเน้นย้ำเลยการลงทุนมีความเสี่ยง 100% เต็มฝากท่านผู้ชมไว้ด้วยลงทุนแต่น้อยครับผมเนาะอีกเรื่องนึงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยเนาะสำหรับท่านที่เข้ามาชมใหม่ก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยสำหรับวันนี้ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านรวยๆเฮงๆปังๆทุกท่านนะครับผมเนาะรวยๆเฮงๆปังๆทุกท่านเลย สุดท้ายก็ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ